ใส่ได้เรื่องเดียวนี่
ใส่ผงชูรสใส่รสดีใส่น้ำตาล
นี่เลยครับเมื่อนี้มาบ้านครับกลับมาบ้านแม่เฒ่า เฮ็ดข้าวปุ้นหรือว่าเฮ็ดขนมจีนครับ น้ำยาไก่โคราช นี่เลยเตาแบบ ทำหม้อใหญ่ทำหม้อใหญ่พี่น้องต้องใส่เตาถ่านอย่างนี้แหละ หม้อนี่หม้อใหญ่เลยเบอร์เท่าไหร่แม่นี่หม้อนี่ เบอร์30พี่น้องหม้อใหญ่เลยล่ะ นี่ ตอนนี้เกี่ยว อันนี้เคี่ยวอะไรเคี่ยวพริกแกง พริกแกงใส่เครื่องปรุง อันนี้เป็นไก่ล้วนไว้เรียบร้อยไก่กี่ตัวนี่
ประมาณสองตัวแหละ
นี่เริ่มแม่ครัวนี่ทำแบบ กินทั้งหมู่บ้านกินทั้งหมู่บ้านเนี่ยอร่อย ไก่2ตัวพี่น้องนี่พร้อมตีนไก่ อันนี้คือล้วนไว้แล้วล่อไปใส่ ไปตามไปดูกัน อันนี้ตีนไก่ อันนี้ก็เอาใส่
เออ ใส่ทีหลัง
อันนี้ใส่ไปเรียบร้อย อันเมื่อกี้นี่ล้วนไก่ไว้เรียบร้อย แล้วทีนี้ก็เอามาคลุกเข้าคน ให้เครื่องปรุงมันซึมซับเข้าไปในเนื้อไก่ นี่เด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ เฮ้ย นัวบักยางคักเลยนี่มึงนี่นะนี่ มันเป็นสูตร ตามด้วย ข่าตะไคร้หัวข่าตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูด คลุกเข้าไป พี่น้องเริ่มกลิ่นเริ่มออกมาแล้วกลิ่นเริ่มออกมาแล้ว คน คน คนให้มันเข้ากันนี่ คนไปเรื่อยๆ คลุกเข้า ทำให้เครื่องปรุงมันซึมซับของเนื้อไก่พี่น้องเนี่ยนี่พวกพริกแกงพวกข่าตะไคร้กลิ่นหอมๆ นี่ นะ เดี๋ยวที่นี่ก็เดี๋ยวตีนไก่มาใส่เอาพวก กระชายตามด้วยกระชายหน่อย ใส่ลงไป ยอด นี่ อันนี้กะทิ ใส่กะทิลงไปเคี่ยว เริ่มแล้วเริ่มเป็นน้ำยาแล้ว เฮ้ยสีสันสุดสีสันแบบ ดูสีสันพี่น้องดูสีสันนี่ หอมเลยนี่เริ่มหอมเลยนี่ อันเมื่อกี้นี่หัวกะทิได้พี่น้องที่ใส่เข้าไปที่นี่กะทิคั่นเอาหางมันได้ที่นี่
เออเออเออ เออหางมัน เออ กันหางมัน
ให้มันแบบ นัวๆน่ะใส่แบบให้มันแบบเข้มข้นน่ะน้ำกะทิมันๆ
อืม
อันนี้คือขั้นตอนการปั้นเอาหางมัน หัวมันปั้นไปเรียบร้อย ใส่ หาง ลงไปหางน้ำกะทิ คนทำนี่เลย คน
ทุกคน
นี่อะไรใส่เลือด
เลือด เออเลือด
ใส่เลือดอีกนะครับนี่เลือดประมาณสัก กิโลหนึ่งนะเนี่ย ใส่ลงไป
ตัดก้อน ตัดก่อนอ้าว
คนดู โอ้ตีนไก่ใส่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ตีนไก่กิโลนี่2 โลหรือ3 โลนี่
สอง
นู่นนะตีนไก่2 โลนี่ตีนไก่ล้วนเรียบร้อย รออุ่นสักหน่อยให้มันเปื่อยให้มันซึมซับแล้วก็กินได้แล้วครับ นี่เด้อคนทำ นี่ ดู
มันอยู่กันไหนนะหนา
น้ำยาไก่นี่ครับ เพื่อนๆครับนี่ มากินข้าวปุ้นน้ำมันครับนี่ตอนนี้กำลังเฮ็ดน้ำยาไก่ของโคราชนะครับนี่ เบื้องตีนไก่ 2 กิโล แล้วก็ไก่อีก2 กิโลเลือดอีก1 กิโล นี่หม้อเบอร์30พี่น้อง เนี่ย เห็นชัดๆดู เต็มหม้ออันนี้ เฮ็ดหลายขนาดนี้บ่ได้เฮ็ดขายได้พี่น้องเฮ็ดกินนะเนี่ยนะเนี่ย มึงดิล่ะยั่วๆเลยนี่ตีนไก่นี่เอ้า ให้คนที่แบบว่า FC ให้คนติดตามเบิ่งนี่ตีนไก่แบบ ยอดน้ำสีสันสุดยอดนะพี่น้องมึงเด้อ ป้าบ สุดยอดเอาครับรอมันเปื่อยเราไปกินกันโอเค ขั้นตอนสุดท้ายหวด หัวกะทิลง นี่
หัว
<laughs> เดี๋ยวนะฟ้า
ตักเร็วด็อกเตอร์ ตักมาอย่าเถอะด็อกเตอร์เอ้ย
ตีนไก่ล้วนๆ
โอ้เอาแต่ตีนเนาะ
ยอด
พอเร็วด็อกเตอร์ ร้อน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 